สวัสดีค่ะ น้องลลินค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลดาค่ะวันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟ
วันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟ
ลาวา
ลาวา
อุปกรณ์มีอะไรมั่ง
อันนี้ก็
ไฟ
อันนี้เบกกิ้งโซดา
อันนี้เป็นสัตว์ตกแต่ง
อันนี้เป็นสี อันนี้เป็นขวดน้ำ
ขวดน้ำเพื่อตั้งทรงของภูเขาไฟ
อันนี้เป็นน้ำยาล้างจาน
โอเค
และก็อันนี้
ค่ะ ขาดไม่ได้
น้ำส้มสายช
เออ อันนีู้คือขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำส้มสายช
ดูนั่นูเอง
โอเคค่ะ
น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดานี่
โอ้ย โอ้ย
ขาดไม่ได้เลย
น้ำ น้ำใส่ชุกกระเด็นเลย
อะไรคะ
น้ำสายชูกระเด็น <laughs> กระเด็นไปเลย
<laughs> โอเคไปไปทำกันเลย
งั้นเรามาเริ่มทำกันเลย
นี่คือภูเขาไฟที่พี่ลดากับน้องลลินทำเสร็จแล้วนะ อาจจะไม่ใช่ มันก็ไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> นี่คือเสร็จแล้ว
อันนี้คือ นกมันเกาะภูเขาไฟอยู่นะ มันออกไปไหนไม่ได้หรอก
ไดโนเสาร์มันชื่ออะไรมั่งเนี่ยน้องอะไรมั่งไดโนเสาร์ลินตั้งชื่อน้องว่าอะไร
อันนี้ น้องเออ
ลูกไง
หืม
อันนี้คือชูก้าแบบ
แม่
อันนี้ตัวสีส้มชื่อชูก้า
แม่ที่
ส่วน
อันนี้ของหนู อันนี้ของหนู อันนี้ของหนู
โอเคค่ะ
อันนี้ตัวสีส้มของพี่ดาชื่อ
ดูเรามาดูกัน
ชูก้า
อันนี้ล่ะ
แล้วสองตัวนี้ของพี่ลินชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรคะ
อันนี้ตัวนี้ชื่อ
ชื่ออะไร ติ๊กตอก โอ้ นึกนานจัง
ติ๊กแตกติ๊กแตก
ไม่รู้จะ
<laughs>
อัน
ชื่อ
เรา
นี้คือคอยาว
โอเคค่ะ
แล้วตัวสีเขียวชื่ออะไรคะ
และ
แรด
อันแรกอีก
โอเค
แรกก็มาด้วยนะ
อ่าต้นไม้ต้นไม้เอาเรียกต้นไม้
อ่าแล้วเราก็จะมาใส่เบกกิ้งโซดา เข้าในปล่องภูเขาไฟ อ้าว พี่ดาใส่เลยค่ะ ลินระวังนะ อ่า ใส่ใส่ไป
มันเกินปุยมุ้ย
อ่า ไม่เป็นไรลูก
คือไปปุยมุย
อยากให้พี่ดาสับก่อน
สับอะไร สับอะไรของลิน
สับติ๊กตอกเกินปุยมุ้ย
เดี๋ยวมันจะระเบิดนิดเดียว
มันให้มันระเบิดเลยเหรอ
อุ้ย นี่มันระเบิดเลยเหรอลินระเบิดทั่วบ้านนี้เราไม่มีบ้านอยู่เลยนะลิน
ไหนดูซิมันได้เท่าไหร่แล้ว อ๋อ
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาใส่สีแล้วนะคะ
อ่า โอเค เบาๆนะคะ
นี่มันแดงมากเลยทุกคนพี่ลินเอามือออกก่อนพี่ดาทำเอง
ไหนคนนี้พี่ลินคน อ่ะคนคนพี่ดาวพอก่อนค่ะ
อันนี้คือยังไม่หมดคือบอกว่าแดงมากเลยนะ
อ่ะคนคนคน โอ้ทุกคนแดงมากเลย
ทุกคนคะต่อไปเราจะใส่น้ำยาล้างจานนะคะ
ไปเลย
อ่า
พอไหม
ใส่อีกค่ะ ใส่อีกค่ะ ใส่ครึ่งขวดไปเลยใส่อีกใส่อีก
ทุ่มขวดไปเลยเนี่ย
ใส่อีก
เดี๋ยวว่าหมดเลย
ไหนที่เราใส่น้ำยาล้างจานเพราะว่ามันจะทำให้ลาวาของเรามันยืดมันจะ
ยืด ยาว
ไม่ฟองออกเร็วนะมันจะค่อยๆออกนะ
แม่ฟอง แม่ฟอง
ไม่ได้คนเอง
โอเค
นี่เห็นไหมเริ่มเห็นฟองไหมนี่
ไหน
เห็นไหม
แม่คะตื่นเต้นมากเลยค่ะมันจะออกมาเป็นยังไงคะทุกคน
โอเคอ่าเราจะมาใส่
เย้
น้ำส้มสายชูกันนะน้องๆโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
วิวิ
เดี๋ยวจะลองทำให้ดูก่อนนะอย่าเพิ่งให้พี่ดาทำให้ดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าอ่าค่อยๆทำนะ มันยังไม่ฟูต้องใส่ไปอีก ค่ะ ไหนดูซิมันจะเป็นมันจะเป็นภูเขาไฟไหมเรามาลุ้นกันน้องๆพี่ลินพี่ลินอย่าไปใกล้อ่ะเทใส่อีกเทใส่อีกค่ะอุ้ยมันฟูออกมาแล้วมันกำลังเป็นลาวา
แม่มันมาเลย
ว้า
ว้าว
ว เฮ้ยเฮ้ยมันมาจริงๆเฮ้ย เฮ้ยว้าวไดโนเสาร์ของใครโดนภูเขาไฟลาวาก่อนเนี่ยโอ้
ผมพี่นานอน
แรงมาก
นี
ลาก่อน
่
อ่าอ่าอ่าพี่ดาเทใส่อีกให้น้องเทใส่อีกอ่าเร็ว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 เทใส่ให้มันหมดเลยให้มันฟูให้หมดเลย
เดี๋ยวพี่ดา
อุ้ยนี่ไงเห็นไหมถ้าใส่สไลด์เข้าไปอ่ะมันจะไหลช้าน้องๆดูสิแต่ถ้าไม่ใส่สไลด์อ่ะมันก็จะไหลเร็ว
โอ้
ว้าว
ว้ายมันโดนใคร
อืมไหน
แม่ ใคร
โอ้
เดี๋ยวเราเอาไข่จมไปในฟองเลย
โห อุ้ยเต็มเลยลาวาเต็มเลย
ทุกคนเหมือนเราจะเจออะไรอะ
ว้าวไดโนเสาร์หายไปไหน
ใครใคร
เรามาค้นหากัน
เราต้องขุดหาสมบัติ
เจอแล้ว
เอ๊ะ
เอาวางไว้ตรงนี้เจอแล้ววางไว้ตรงนี้
เอาไว้เจอ
เฮ้ยเจออีกแล้ว
อ้าวเราต้องหาสมบัติกันต่อเพราะว่าโดนภูเขาไฟลาวา จมไปแล้ว
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไอไอไอ
ไหนมีตัวอะไรมั่ง
ไอไอ
อุ้ยแม่เจอต้นไม้ต้นไม้ก็ตมไปด้วยแล้ว
ไหนอ่ะอ้าว
ไอ
อ้าวไหนหายหมดเลย
อันนี้คือ
แม่ห้องเนื้อ
โดนภูเขาไฟลาวา
แม่ห้องรถก็ต้ม
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ย
นี
เราจะตักภูเขาไฟที่มันค้างอยู่ข้างในออกมาก่อน
่
อย่าไปเอาเบกกิ้งโซดาออกมานะพี่ลินเดี๋ยวพี่ดาจะใส่เพิ่ม
อันนี้หนูคน
มา ค่ะ เลียนออก
อ่าอ่าใส่ใส่เข้าไปดูซิมันหายหรือยัง เฮ้ย
ยังไม่
ยังไม่เติมไม่ได้
ลีนยัง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่ยังไม่
โอเค ใส่ให้หมดเลยโอ้โหไหลอย่างแรงอ่ะดูดิโอ้โห
ยั่วๆจ้า อุ้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนโอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โต๊ะเลิกเลย
โอ้ โห
ตัวอย่างเลยเอ้ย อุ้ยเอาไปเอาไป
โอ้โห
แม่เราหนูเขียนให้หมดก่อน
เต็ม มันสนุกไหมล่ะ
สนุกนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวภูเขาไฟลาวาถ้าใครอยากเล่นอย่าลืมดูคลิปนี้แล้ว
ไป
ให้เตรียมอุปกรณ์ให้มันครบด้วยนะคะ
ไปซื้อ ไปซื้อก็ได้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย